ในช่วงหลายวันที่ผ่านมามีการแชร์ข้อมูลเรื่องเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วกันอย่างแพร่หลายบนโลกออนไลน์ โดยต้นทางมาจากเพจ Drama Addict ที่ระบุว่าเครื่องนี้เป็นอุปกรณ์สำคัญในยุคโควิดระบาด หากมีไว้ใช้ก็จะรู้เท่าทันอาการโควิดได้ง่ายขึ้น เข้าถึงการรักษาได้รวดเร็วขึ้น เนื่องจากผู้ติดเชื้อในระลอกนี้ ส่วนใหญ่เป็นคนอายุน้อย ป่วยแบบไม่แสดงอาการ แต่ในร่างกายกลับมีภาวะบกพร่องออกซิเจนแบบไม่รู้ตัว สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วติดบ้านไว้สักเครื่อง ควรรู้หลักการทำงานของเครื่องและวิธีการวัดค่าที่ถูกต้อง โดยค่าออกซิเจนในเลือดนั้นไม่มีค่าตายตัว ขึ้นอยู่กับโรคประจำตัวและสุขภาพของบุคคลแต่ละคน หากในคนที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคถุงลมโป่งพอง โรคหัวใจหรือภาวะอ้วน ค่าออกซิเจนพื้นฐานอาจจะต่ำกว่าคนที่มีสุขภาพปกติดีได้ ส่วนค่าออกซิเจนในเลือดที่เป็นค่าปกติ ควรจะสูงกว่า90%ในกรณีที่ติดเชื้อโควิดให้วัดค่าออกซิเจนในเลือดเป็นประจำ ถ้าค่านี้ต่ำลงมาก ให้แจ้งบุคลากรทางการแพทย์ หรือโรงพยาบาลทันที ซึ่งโดยทั่วไปค่าออกซิเจนในเลือดจะมีค่าปกติ อยู่ที่95%ขึ้นไป ถือว่าปกติดี ขณะที่90%ถึง 94%ควรระมัดระวังอาการผิดปกติ และถ้าต่ำกว่า90%ถือว่ามีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ ควรรีบแจ้งโรงพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์ทันที สำหรับผู้ที่ต้องการวัดค่าออกซิเจนในเลือด ขณะวัดต้องไม่เหนื่อย ควรนั่งพัก 2-3 นาที ก่อนวัดค่า หนีบที่วัดค่าออกซิเจนที่นิ้วใดนิ้วหนึ่ง เมื่อเครื่องวัดค่าขึ้นตัวเลขอย่าเพิ่งใช้ตัวเลขแรกที่ขึ้น ให้รอประมาณ 30 วินาที ให้ตัวเลขที่ขึ้นนิ่งก่อน นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้ค่าออกซิเจนในเลือดคลาดเคลื่อน เช่น นิ้วเย็นเกินไป ทาสีเล็บ โดยเฉพาะสีมืดๆ ก็อาจทำให้ค่านั้นมีความคลาดเคลื่อนได้ ซึ่งปัจจุบันเครื่องวัดระดับออกซิเจนในเลือดสามารถซื้อได้ตามร้านขายยา หรืออุปกรณ์การแพทย์ทั่วไป ไม่ต้องมีคำสั่งของแพทย์ก็สามารถซื้อได้ แม้แต่ช่องทางออนไลน์ก็สามารถซื้อได้เช่นกัน และมีราคาไม่แพง ทำให้ประชาชนหาซื้อได้สะดวกนางสาวนิพัชยาเทพจิตหนึ่งในประชาชนที่ซื้อเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วมาใช้ที่บ้าน เนื่องจากก่อนหน้าได้มีการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับประโยชน์ของเครื่องดังกล่าว ประกอบกับมีความกังวลเรื่องการติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการ หากมีเครื่องวัดระดับออกซิเจนในเลือดไว้ที่บ้าน ก็จะสามารถตรวจเช็คตนเองได้อย่างทันท่วงที
ในยุคนี้นะคะที่เป็นโรคโควิด -19 กันเยอะเลย แล้วก็เคยอ่านนะคะพวกข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าถ้าโควิดลงปอดเนี่ยพวกค่าออกซิเจนในร่างกายของเราเนี่ยนะคะมันจะแบบมีค่าอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยกังวลอะไรเงี้ยค่ะก็เลยซื้อมาแล้วก็ลองใช้กับตัวเองดูว่าค่าออกซิเจนในร่างกายของเราเนี่ยปกติหรือเปล่าค่ะเหมือนซื้อความสบายใจอะค่ะว่าเราก็ยังมีอะไรที่แบบช่วยวัดให้ตัวเราเองว่าตอนนี้ค่าออกซิเจนเราเท่าไหร่นะหัวใจเราเต้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้บ้านไหนมีเคสเสี่ยงสงสัยติดโควิดที่ยังต้องกักตัวที่บ้านหรือที่ hospital หากเรามีอุปกรณ์วัดค่าออกซิเจนในเลือดติดตัวไว้ใช้ร่วมประเมินด้วยอีกอย่างหนึ่งหากพบว่าค่าลงผิดปกติแม้จะยังไม่มีอาการก็รีบติดต่อแพทย์เพื่อประเมินอาการทันทีอาจจะช่วยชีวิตคนไทยได้มากขึ้นจากการระบาดระลอกนี้